บัดนี้วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เป็นวันที่ 77 ที่ข้าพเจ้าสุภานี ลิ้มสวัสดิ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ 1 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. 2 บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. 3 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 4 บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 5 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. 7 บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditaresamasambhavena, loke kadāci ca cireñca pātubhūtaṃ, gambhīrañāṇavisayaṃ adhidhuṭṭhasatthaṃ, viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ, lokamhi kehici kathañcupalabhanīyaṃ, kesañci suṭṭhu viditaṃ นะกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปสตังมนสิสุทตะสาธาฐานังปุญญติกานะมัสสะมุตตะมะปุณณภูมังทุกขปมุจนะมุขะสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยาอุปาณิสยถังสัมมากิเลสมะละโสธนาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมณียะเมวะตัสมาหิตังติรนังสรนังคตัมหะ ละติงทิวังขณะเนสุนะมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสตัง สุปัสสนจิตาตถานุปาริ จริยาสทารตาจะปุญเยนะตัสสะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินายัมหิปะมานะภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตพุทสุโพชังตัสโสปะนิสยจะยายะอายัมหิ อายัมปิโหตุวัตถุต ตะเยปะริจิโตสุปะสาธากาโร 8นมการสิทธิคถาโยจคุมาโมหะพลาปกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานมามิโลกัสสานาถันจวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตสัสสถุทัสเสสีโลกัสสาวิสุทธิมัคคังนิญญานิโกธัมมทารสะธาลีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตาศิรสานมามิโมหปะทาลังอุปสันตคาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมาวิจิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจวินาสเมนตุ9บทสวดนโมการอัฏฐกถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆสาปีวิสุทธสีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัทสะรัตนตยสัสสาธุกังนโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตตายสปินโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการสะเตชินะวิทิเมหิ โอบิเตชวา 4บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหรติกัปปิสุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัญจมัตตหิภิกขุสัตเตหิสเพวะ อรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอาตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวาเอตัทโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิสุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเพวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะยานุนัมพยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกวิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยมติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะพระวัตปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาริยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา Ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกโมภิกขุนาสมิติงวนังปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินคณาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะพะหโวทนามา มหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโน โมทัมมนาภิกโมภิกขุนาสมิติงวนังอุตสารัญจัตทิสังราชากุโรตปสาสติยักขานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะพะหโวทนามา มหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกโมภิกขุนาสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตาลโถทักขิเนนะวิรุณหโกปจิเมนะวิรูปโขกุโรตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลละมานาอาถาสุวเนกาปิลวัฏเวเตสัมมยาวิโนทาสาอากูวัญจานิกาสถามายากุเตทุเวเตทุวิภูจวิภูโตสห จันทโนกามะเสโถจักกินุคันทุนิคันทุจัปนาโทโอปามันโยจัพเฮวสุโตจมาตาลิจิตตเสโนจัคันทโพนรุราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโกเจวติมพโรสุยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมนาภิกมุภิกุณสมิติงวนัง อาถาคูนภาษานาคาเวสาราสหตชกากัมพลสัตตลาอาคูปายกาสหยาติภิยมุนาทตาลถาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานโกโสปคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธิจักขูเวหายสาเตวนามชปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภายันตทานาคาราชานมาสิสุปนาโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวจาหิภวหายันตานาคาสุปนาสารนามกาสุพุทธัง ทิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสาวเสติทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวทสาเวปาจิติสุจิติจัปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพวิรุจานามกาสันนายหิตวาภริเสนังลาหุพัทธามุปะขมุสมโยธานิพัทันเตภิกขุนาสมิติงวนัง อาโปจะเทวะปัทวีจัตเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาภูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนนตะวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิอุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสาลิจะสมาจตุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูบลกิตาสุยสุปานิสาเทวาสุยมาคูบลกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลหกะวสุนาวสุโวเสโทสโกปะคาปุริทัโททัสเสเตทัสสะทากายาสเพนนตะวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชลามัคคิสิกขาริวาริกาจโรชาจะอุมากุภานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนสกาสุริยรุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนนตะวันโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามนุสาวรุสุตมาคีทาวทูสิกาอาคูอาคูมโนวทูสิกาอาถาคูหรโยเทวายิจโรหิตาวาสโนปรธามหาปรธาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนนตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหารุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตคายหปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาลักขชามิสกาจายสัสสิโน ธนยังอาคาปัจจุโยโยทิสาภิวสติอัตเสเตทัสสะทกายาสัพเพนนตะวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง เขมิยายุสตายามากาตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลมะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมารัตติโนอาคูอาถาคูปราลิมิตา ทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนนตะวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง สเถเตเทวนิกายาสเพนันตาวริโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยเสสาสหพมุทธชาติมัคคิละโอคตินามนาสวังคติมุขตลังนาคันจันทวะสิตาติตังสุภาลันธรรมาปรมโตจัปุตไตทิมโตสหสนังกุมาโลติโสจัโสปคัสมิติงวนังสหสัพพะลันธรรมโลกานังมหาพระลันธรรมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยิสัสสิโสทเสตอิสราอาคูปัญจิตวะสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพพิกันเตสิเทเทเวสัพพะลันธรรมเกมาระเสนาภิกามิปัสสะกันหาสามันทิยังเอถากันหาถาพันธะลาเคนะปันธมถุโวสัมมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตาโกจินังอิติตถามหาเสโนกินหาเสนาอเปสยิ ปานินานตาละมาหัจจะตลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโทสยังวเสจันจะสัพพังอภิญญายาวกิตวานะจักกุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตปามะกรุสุตวะพุทธสัสสนังวีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมันปิอิชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ 11 บทสวดมังคลสุตตัง 1 อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอกมังคลมุตตมัง 2 ปฏิรูปเทสะวาโสจะปุเพจักตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเตสัมเอตัมมังคลมุตตมัง 3 พาหุสัจจันจะภิปัญจะวินโยจะสุขสุสิกขิโต สุภาษิตาจยาวจาเอตัมมังคลมุตตมัง 4 มาตาปิตุอุปฐานังปุตะทารสะสังฆโหอนากุลาจกามันจะเอตัมมังคลมุตตมัง 5 ทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนาวชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง 6 อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสายโมอัปปามาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง 7 คารโวจนิวาโตจะสันตุสีจักตัญญุตากาเลนะธรรมสวนาเอตัมมังคลมุตตมัง 8 ขันตีจะโสวัจสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมะสากัจฉาเอตมังคลมุตตมัง 9 ตโปจะพระธรรมจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมัง 10 พุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตังยสานกัมปติอโสกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมัง 11 เอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปะลาทิตาสัพพัทธโสทิงคฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ 12 บทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาโหลังวาสักเกสุวายังรัตนังปณิตานัมโนสมังอธิตถาคเตนะ อิทัมปีพุทเทรัตนังปณิตาอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขายังวิรคังอมตังปณิตังยทัสกาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิอิทัมปีธัมเมรัตนังปณิตาอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปรินวันยีสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญญามหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปีธัมเมรัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสตาจตาลิเอตานิยุคานิโหนติเตทกิเนยาสุภัตสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปีสังเครัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตามสาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิชัยหารธรรมุทานิพุติคุณชมานาอิทัมปีสังเครัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตติตายติเตภวสมิงเตขีนพิชาอวิรุลหิฉันทายนิพันติทีลายถายัมปฏิโปอิทัมปีสังเครัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ 13 บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค Attā have jitaṃ seyyo, yā cāyaṃ itarā pajā, attadantassa posassa, niccaṃ saññatacārino. Neva devo na gandhabbo na māro saha brahmunā, jitaṃ apajitaṃ kayirā, tathārūpassa jantuno. 14 บทสวดเกปุตตสูตร Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena, etha tumhe mā anussavena, mā paramparāya, mā itikirāya, mā piṭakasampadānena, mā takkahetu, mā nayahetu, mā ākāraparivitakkena, mā diṭṭhinijjhānakkhantiyā, mā bhabbarūpatāya, mā samaṇo no garu. Yadā tumhe attanāva jāneyyātha, ime dhammā kusalā, ime dhammā sāvajjā, ime dhammā viññugarahitā, ime dhammā samattā samādinnā ahitāya dukkhāya saṃvattanti, atha tumhe pajaheyyātha. Yadā tumhe attanāva jāneyyātha, ime dhammā kusalā, ime dhammā anavajjā, ime dhammā viññuppasatthā, ime dhammā samattā samādinnā hitāya sukhāya saṃvattanti, atha tumhe upasampajja vihareyyāthāti. 15 บทสวดอุปเนยยสูตร Upanīyati jīvitamappamāyuṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, puññāni kayirātha sukhāvahāni. Upanīyati jīvitamappamāyaṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, lokāmisaṃ pajahe santipekkho. Yodha kāyena saṃyamo vācāya uda cetasā, taṃ tassa petassa sukhāya hoti. Yaṃ jīvamāno pakaroti puññaṃ, dhammo have rakkhati dhammacāriṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Esānisaṃso dhamme suciṇṇe, na duggatiṃ gacchati dhammacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. 16 บทสวดอปัณณกชาดก Apaṇṇakaṭṭhameke dutiyaṃ āhu takkikā, etadaññāya medhāvī taṃ gaṇhe yadapaṇṇakaṃ. Bahuṃ ve saraṇaṃ yanti pabbatāni vanāni ca, ārāmarukkhacetyāni manussā bhayatajjitā. Netaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, netaṃ saraṇamuttamaṃ, netaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato, cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati. Dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhassa ca atikkamaṃ, ariyañca aṭṭhaṅgikaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. 17 บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล ว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล 18 บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammamhi jaraṃ anatītā. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomahi byādhiṃ anatītā. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammamhi maraṇaṃ anatītā. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่าง คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปหรือเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด 19 บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 20 บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā ca dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. 21 บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งผลบุญทั้งหลายที่อื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino. คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ. Ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ว่าสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā sabbe sattā sadā hontu averā sukhī jīvino khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้ และขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร ขอเป็นอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจนถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร บวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายสามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน และขอส่งผลบุญให้กับแมวที่ชื่อโอลิที่เสียไปเมื่อปลายเดือนเมษายน 2568 ด้วยเทอญ และขออนุโมทนาบุญส่งผลบุญให้กับแมวชื่อโทบี้ เจโร่ และดังโงะที่หายออกจากบ้านไปเมื่อปลายเดือนธันวาคม 2517 และปลายเดือนเมษายน 2568 ด้วยเทอญ สาธุ